สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับปออีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้ค่ะปอจะมีเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Nissan Sylphy นะคะ หนึ่งจุดหก SV ค่ะลูกค้าตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะ สีขาวมุกเลยค่ะ รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า ค่ะลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้นะคะเพิ่งมาถึงสาขาภูเก็ตได้เพียงแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวปอจะพาคุณลูกค้านะคะ ชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ ออปชั่นดีๆของคันนี้กันค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปอมี Nissan Sylphy นะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้นะคะ เขาออกแบบมาทันสมัยสุดๆเลย ตั้งแต่หัวจรดท้าย เออไม่ใช่ เออนั่นแหละถูกแล้วค่ะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Nissan Sylphy ปี สองพันสิบแปด ลูกค้าปอบอกได้เลยว่าดีไซน์สวยสุดๆค่ะ สภาพน่าใช้มาก ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายเขาก็จะออกแบบมาในแบบไฟ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับกันชน สปอยเลอร์ และไฟดวงที่สามที่ติดกับสปอยเลอร์นะคะ พร้อมสัญลักษณ์ SV คือรุ่นตัวท็อปค่ะ สำหรับดีไซน์ภายในนะคะ ออกแบบภายในดีไซน์สปอร์ตเหนือระดับเลยค่ะ สะดวกสบายทุกการใช้งานทุกรายละเอียดรังสรรค์มาเพื่อสุนทรียภาพแห่งการขับขี่ สำหรับไมล์ใช้ไปเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่าๆเองค่ะคุณลูกค้าค่ะ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและปุ่ม Push Start Stop นะคะ เรามีจอกลางพร้อมกล้องมองหลังนะคะ สามารถมองได้ไกลถึง สาม เมตรเลย โดยสารด้านหลังนะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับแอร์ด้านหลังเหมาะมากสำหรับเดินทางไกลนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยรถเก๋งอะค่ะจะมีแอร์เฉพาะด้านหน้า แต่นี่แถมด้านหลังมาด้วย โอ้โห พิเศษสุดๆเลยค่ะ คนนั่งหลังก็จะไม่ได้ไม่ต้องบ่นแล้วนะว่าโอ๊ยเวียนหัวแอร์ไม่ถึง บอกได้เลยคันนี้คุ้มสุดค่ะ
เป็นไงกันบ้างหลังจากที่ปอพาชมทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกของเขานะคะปอบอกได้เลยว่าคันนี้ออปชั่นจัดเต็มภายในหรูหราสุดๆเลยค่ะลูกค้าสำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ และที่สำคัญนะคะ ผ่อนสูงสุดที่ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ดอกเบี้ยเพียงแค่ สามจุดเก้าเก้า เท่านั้นค่ะลูกค้าค่ะถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยากจะเข้ามาชมรถจริงนะคะ สามารถติดต่อปอได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ค่ะโอ้ยตายแล้วลืมเบอร์ตัวเอง <laughs> เอาเป็นว่ายังไงถ้าลูกค้าจะเข้ามานะคะ โทรหาปอก่อนนะคะ เดี๋ยวปอจะได้เตรียมรถแล้วก็เตรียมข้อมูลต่างๆมาให้ลูกค้านะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ